สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง ผู้กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องปู่เยี่ยมพารวยอยู่นะครับ อ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ วันนี้ก็มาแจ้งหวยลาวให้ทราบนะว่าหวยลาวออกไปแล้วนะ แม่ออกสวยนะเก้าเก้าเก้าแปดสองสี่เลขล่างเก้าแปดแม่ นะฮะ ของปู่เยี่ยมเข้าไปแล้วหนึ่งสูตรนะ สูตรสามหกเก้าโค้ดนะลาวสามหกเก้าโค้ดเดี๋ยวจะต้องตั้งชื่อให้มัน ให้มัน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 จำได้เลยนะชื่อนี้หมายถึงสูตรนี้ชื่อนี้หมายถึงสูตรนี้นะ อ่ามีอีกสูตรหนึ่งนะผิดพลาดนิดหน่อยเลยสูตรนี้เป็นสูตร เอ่อที่เรียกว่าสูตรเดลต้านะสูตรนี้จะจับเลขคู่ กับเลขคู่เลขคี่กับเลขคี่เท่านั้นนะฮะ หมายว่า เลขมาคู่คู่ หรือคี่คี่ ได้สองแบบนะสองเวอร์ชั่น แต่คู่คี่กับคี่คู่เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชั่นอื่นนะ อ่าเดี๋ยวเรา สูตรนี้ขยับนิดหน่อยก็เข้า สวยเลยนะ เดี๋ยวจะตามให้ชมไปอีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะตามชมเลยนะครับผม อ่าฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม จัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ อย่างอื่นไม่สนับสนุนนะครับผม อ่ะเรามาตามนะ เลขตรงนี้จะให้ชื่อว่า เลขลับลาวเดลต้านะ เลขมันเดลต้ากันนะ สูตรนี้มันเดลต้ากัน อ่ะเรามาตามมาชมว่ามันเข้ายังไงนะ มันเข้ายังไงมันเข้ายังไง อ่าเดี๋ยวทวนให้ก่อนนะทำเหมือนกันนั่นแหละทุกๆงวดนะเดลต้ากันนะ งวดนี้กลับเองนะ หกเจ็ดหนึ่งมาเข้าเก้าศูนย์แปดเนี่ยศูนย์แปดนะแปดศูนย์ศูนย์แปดเห็นไหม หนึ่งสองสามสี่ แปดตัวนะถ้ากลับสิบหกตัวแปดศูนย์ก็ศูนย์แปดโอ้ไม่น่าเชื่อนะ เอาศูนย์แปดแล้วมาออกเก้าสามนะติดเก้าสามสามเก้าบนล่างนะ อ่าบอกว่ามันเป็นคู่คู่หรือขี้ขี้เท่านั้นนะฮะ เอาเก้าสามแล้วจะไปอะไรนะ มีแต่ศูนย์สองกับศูนย์สี่ไม่มีสองสี่เลยเรียกออกสองสี่นะครับผม อ่าเราเราจะเปลี่ยนมุมมองตัวนี้ให้เป็น สูตรที่มีชื่อว่าสูตรเดลต้านะนี่สัญลักษณ์ของมันนะ สูตรหวยลาวเดลต้านะเลขลับลาวเดลต้าอ่ะตามชมนะครับผม ผมจะเดินไปอีกหนึ่งแต้มนะฮะกับเปลี่ยนเลขวิ่งของมันเท่านั้นเองนะฮะ อ่ะตามชมนะวิ่ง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 เรามาดูวิ่งก่อนนะ วิ่งรหัสวิ่งนะผมจะจับที่ เลขหลักหน่วยนะ สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้า เอาสักสี่ตัวสี่แถวนะหนึ่งสองสามสี่ เอาอีกเอาอีกสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งอ่ะมันยาวไม่เป็นไรเดี๋ยวมี มีที่ mark นะ mark เอาสั้นๆเอาตรงไหนนะ อ่ะโครงสร้างนะครับผมวิ่งมาแล้วมาจับโครงสร้างนะ โครงสร้างกับตัววิ่งจะสัมพันธ์กันพอดีนะ อ่าสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง อ่าเรามาแบ่ง มาแบ่งเขตแบ่งแดนมันซะก่อนนะ ถ้าเอาหมด ก็งงนะไม่รู้จะจับตัวไหนใส่ตัวไหน อ่าแบ่งแบ่งแบ่ง ถ้าแบ่งอย่างนี้พอพอไหวนะ อ่าได้ กี่ห้องครับได้สามห้องนะ ห้องที่หนึ่งห้องที่สองห้องที่สามนะ อ่าสามห้องแล้วก็เอาตัวเลขมาเดลต้ากันนะ อ่าเดลต้ากันทั้งสามห้องนะครับผม อ่าเดลต้ากัน ได้ที่ห้องนี้ก็ได้ที่สี่แปดหก กับเจ็ดห้าเก้านะ เดี๋ยวจะใช้สีแดงเขียนนะ สี่แปดหก เจ็ดห้าเก้า อันนี้ศูนย์สี่สองกับสามหนึ่งห้า อ่าอันนี้หกศูนย์แปด กับเก้าเจ็ดหนึ่ง อ่าทีนี้เราก็นำตัวเลขที่เราจับได้เนี่ยมาเข้าคู่กันนะ จะหลายตัวไหมนะ ได้ที่ตัวไหนครับผม อ่าสี่หกแปดนะ สี่หกแปดเจ็ดเก้าห้าห้องแรก ศูนย์สี่สองสามหนึ่ง อ่าจับกันนะเอาห้องนี้ซะก่อนนะครับผม สี่หกสี่แปด จับสแลดกันอย่างเดียวนะ สี่แปด สี่แปด หกแปดเอากลับกันเองนะ เจ็ดห้า ห้าเจ็ดห้าเก้า ห้องแรกนะห้องที่สอง ศูนย์สี่สองสี่ นี่นะศูนย์สี่สอง สามหนึ่งห้า หนึ่งสามหนึ่งห้า ห้องที่สามหกศูนย์แปด หกศูนย์แปดศูนย์ เก้าเจ็ดหนึ่งนี่นี่เก้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งนะ หนึ่งสองสามสี่สิบสองชุดนะครับกลับแล้วยี่สิบสี่ชุดนะกลับเองนะ อ่าจับแล้วเหลือประมาณเท่านี้นะ ชุดนี้จะต้องกลับเองนะ ให้ไปสิบสองชุดนะครับผม อ่าได้เลขที่คู่คู่หรือขี้ขี้เท่านั้นนะ ถ้าเลขมาคู่ขี้ขี้คู่สูตรนี้ไม่ถูกนะ เข้าป่าไปเลยนะครับผม เดี๋ยวจะทำสูตรคู่คู่ขี้ขี้ให้ชมนะ อ่าเรามาดูตัววิ่งกันนะ สี่เจ็ดศูนย์สามหกเก้า นับลงมาอย่างนี้ก็เป็นการนับรหัสสามหกเก้านะฮะ หกเก้าสองห้าแปดหนึ่ง อ่าผมจะเขียน ผมจะขีดสีทางนี้นะ สีในแนวยืนนะ ให้แนวสีเป็นแนว หลักสิบนะ จับตามแนวสีก็ได้นะ จับตามแนวสี สี่แปดเจ็ดห้า ศูนย์สี่สามหนึ่ง หกศูนย์เก้าเจ็ด จับตามแนวสีนะครับผม หกแปดเก้าห้า เก้าหนึ่งสองแปด นี่นี่เก้าหนึ่งสองแปดเห็นไหมเก้าห้าหกเก้าหกแปดแน่กลัวกลัวมองไม่ทันนะสองแปด สองแปดแล้วก็สองสี่ ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งเจ็ดนะทางนี้จะเกินนะ เก้าห้าหกเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งห้า เกินมาตัวนี้นะเก้าหนึ่งสองแปด สองสี่ กับเกินตัวนี้นะ สองสี่ห้าหนึ่ง แปดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เอาแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งมาแทนกันตรงนี้ เอาเข้าพอๆกันแล้วครับแต่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่ ไม่ได้เลี้ยงกันสวยงามเท่านั้นเองนะฮะ จับตามแนวสีนะ เดินหกตัวนะเดินหกตัวจับ เดลต้ากัน อ่ะตัววิ่งนะฮะ เจ็ดแปดเก้านะครับผม เจ็ดแปดเก้ากับสามสี่ห้านะฮะ เก้าศูนย์หนึ่งตัวสุดท้าย อ่ะตัวที่เราน่าจะเอานะเจ็ดแปดเก้าน่าจะมานะ วงกลมเลยเจ็ดแปดเก้ามีอยู่ตรงไหน เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้านะ มีแค่นี้นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวนะครับผมเด่น อ่ะหมดเวลาพอดีอำลาพาจากครับ แคปหน้าจอไว้นะ กับสูตรที่มีชื่อว่าเลขลาวเดลต้ากันนะครับผมไปแล้วไปแล้วเกินเวลาไปมาก